สวัสดีค่ะ บัวนะคะ จากช่องของดี บัวก็ว่าดี ค่ะ วันนี้นะคะ บัวจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพค่ะ การดูแลสุขภาพนะคะ เริ่มต้นคือจะต้องเข้าใจก่อนเลยว่าตัวเราเองชอบอะไร ยกตัวอย่างคือ 1 เราชอบนอนเวลาไหน 2 เราชอบกินอะไร และ 3 เราชอบออกกำลังกายแบบไหนค่ะ เพราะว่าการทำตามคนอื่นนะคะ มันจะได้ในระยะเวลาสั้นๆค่ะ แต่ถ้าเราทำตามสิ่งที่เราชอบมันจะได้นานขึ้นค่ะ มาดูกันนะคะ เริ่มที่ข้อ1เลย เริ่มว่าเรานอนเวลาไหน สมมุติถ้าคุณเป็นคนนอนดึก แล้วคุณยังมีเวลาตื่นสาย นั่นขอให้รู้ไว้เสมอว่าคุณควรจะนอน 7-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ แต่ดึกได้แค่ไหน บางคนติดซีรีส์ บางคนชอบดู YouTube Instagram เลื่อนกันเข้าไป แต่บัวจะขอบอกว่าการที่เราฝึกทักษะการนอนให้เร็วๆ มันจะเป็นผลดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปกติคุณเคยนอนตีสาม ลองไหมคะ ตั้ง target เลยว่าปีนี้คุณจะมานอนตีสอง ยังไม่ต้องเริ่ม5 ทุ่มเหมือนคนอื่นเขา แต่เราเริ่มเวลาที่มันดีขึ้นในสไตล์ของเรา แล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลาค่ะ โดยการที่จากที่เคยดูซีรีส์เกาหลี1ตอนนั้นก็คือปรับมาดูตอนเช้าแทนค่ะ สมมติเรารู้สึกอยากดูมาก อยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเช้ามาดูได้เลย1ตอน ก่อนที่เราจะออกไปทำงานหรือออกไปทำอะไรก็ตาม ฉะนั้นปรับเวลาขึ้นมานะคะ ปีละ1ชั่วโมง ขอแค่นี้ค่ะ เอาง่ายๆ แล้วมันจะเปลี่ยนได้เอง 2 อาหารการกินค่ะ โอเค บัวจริงๆแล้วบัวเป็นคนชอบกินผลไม้ กินผัก แล้วก็กินเนื้อน้อย แต่ทีนี้บางท่านที่ชอบติดกินเนื้อ บัวเข้าใจนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสไตล์การกินของเรา แต่ว่าให้เราเข้าใจก่อนว่าเราชอบอะไร แล้วเราก็แค่ฝืนแค่นิดหน่อย อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นปกติเรากินเนื้อในสัดส่วนที่7 ต่อ 3 เราก็เปลี่ยนได้ไหมมากินเนื้อในสัดส่วนที่6 ต่อ 4 ก่อนค่ะ เลือกกินผักมากขึ้น โดยเป็นผักที่เราชอบ ผักที่ไม่ขมก็ได้มีหลายแบบ หรือถ้าใครมองว่าอาหารเสริม อยากจะมาเสริมตรงไหน แต่ในส่วนตัวบัวไม่ค่อยทานอาหารเสริมเลย บัวต้องบอกตรงนี้ก่อน เพราะบัวมองว่าอาหารสดมันดีที่สุดค่ะ ใครมีคอนโด ใครมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย ลองปลูกผักอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันขึ้นง่ายๆ ผักบุ้ง ผักอะไรที่แบบอย่างบ้านบัวอย่างเงี้ยจะปลูกผักกะเพรา ปลูกพริก ปลูกพวกอะไรที่มันเป็นผักที่ขึ้นง่ายๆ แล้วบัวก็มาทำกินเอง สัดส่วนการกินอาหารนะคะ มันจะได้ช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ใครชอบอะไรลองสิ่งนั้นก่อนนะคะ ลองปลูกแล้วก็เอามาพัฒนากินของตัวเอง โดยที่ลดสัดส่วนของตัวเอง ไม่ต้องทำตามที่คนอื่นบอกนะคะ ว่าให้กินผักเยอะๆและเนื้อสัตว์น้อยๆ เอาตามที่ตัวเองชอบก่อน แล้วก็ค่อยๆลดปริมาณตามที่เหมาะสมค่ะ อันดับ 3 การออกกำลังกายบัวต้องบอกว่าแต่ก่อนบัวชอบออกกำลังกายมาก หลังๆบัวเริ่มขี้เกียจ แล้วด้วยสภาพอากาศที่มันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ บัวก็เลยใช้วิธีการปรับเปลี่ยนมาเล่นฮูลาฮูปคือบัวจะรู้ก่อนเลยว่าบัวชอบอะไรก่อน บัวชอบที่จะอยู่บ้าน ชอบที่ว่าไม่ต้องแต่งตัวไปออกกำลังกายตามฟิตเนสขี้เกียจไปเจอผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ยบัวก็ไม่ชอบ ฉะนั้นบัวจะเลือกเลยว่าบัวชอบอะไร บัวก็จะดูกระโดดเชือก ออกกำลังกายโยคะฮูลาฮูปที่บ้าน จากนั้นค่ะมาดูก่อนเลยว่าสัดส่วนตรงไหน ที่คุณอยากลดที่สุด บางคนบอกว่าขาแขนพุง เอาทีละอย่างก่อนนะคะ ขอเป็นอันดับแรกก่อนเลย อย่างตัวบัวเนี่ยบัวชอบลดพุง บัวก็เลยเลือกเลยว่าบัวจะเล่นฮูลาฮูปแล้วบัวก็บอกตัวเองว่าสัปดาห์หนึ่งบัวจะเล่น 3-4 ครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมง เอาง่ายๆตัวเองสบายๆ ลดบางส่วนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่พอใจก่อน จากนั้นเพื่อนๆเชื่อบัวเลยว่า ถ้าเพื่อนๆเห็นผลดีจากการออกกำลังกายสักครั้งหนึ่งอะค่ะ คือสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบที่สุดอย่างเช่น ถ้าสามารถลดพุงได้แค่นิดเดียว มันจะมีกำลังใจใน step ต่อต่อไปนะคะ มันจะง่ายขึ้นค่ะเชื่อบัว มันเป็นเรื่องจิตวิทยาของการออกกำลังกาย ลองดูนะคะ 3 ข้อง่ายๆค่ะ ทบทวนกันอีกรอบนะคะ 1. การนอนค่ะ 2. การกินค่ะ และ 3. การออกกำลังกายค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ ไว้บัวมีอะไรดีๆ แล้วบัวจะมาบอกต่อค่ะ สวัสดีค่ะ